คุณผู้ชมคะหุ้นเด็ดรอบวันในวันนี้ค่ะมาอัปเดตสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยกันหน่อยนะคะวันนี้แรงกดดันจากต่างประเทศแน่นอนว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็เจอกับแรงกดดันนั้นไปด้วยและไหนจะเรื่องความไม่แน่นอนภายในบ้านเราอีกจากการขึ้นมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตอนนี้จะถึงจุดที่จะพักหรือจะอย่างไรกันต่อดีเดี๋ยวพูดคุยกันกับคุณทรงกลดวงชัยนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน เอฟ เอส เอส International อยู่ในสายแล้วคุณทรงกลดสวัสดีค่ะ
ครับคุณแพรวสวัสดีครับ
สถานการณ์ตลาดหุ้นไทยเนี่ยประเมินสัญญาณยังไงคะเอาณปัจจุบันวันนี้เลยที่เริ่มเห็นแรงเทขายทำกำไรลงมาแล้ว
ผมคิดว่าตลาดน่าจะออกเป็นลักษณะของการไซด์เวย์
ค่ะ
แต่โดยรวมนะ ผมยังมองว่านักลงทุนต่างชาติก็ยังคง ซื้ออยู่นะครับเพราะสังเกตจากปริมาณการซื้อขาย
อืม
ของตลาดหุ้นในแต่ละวันที่ผ่านมา อยู่ระดับประมาณ เก้าแสน ถึงผมถือว่าเยอะนะ
ค่ะ
วันนี้เองเนี่ยครึ่งชั่วโมงเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน
อืม
ก็ก็ถือว่าเยอะถ้าตกชั่วโมงละ สามหมื่น ก็ถือว่าปริมาณการซื้อขายเนี่ยยังคงถือว่าอยู่ระดับที่ดีมากๆแล้วนั่นหมายความว่าตลาดน่าจะยังคงยืนได้ถึงแม้จะมีเรื่องของการเมืองในบ้านเราก็ตาม
ค่ะ อืม แนวโน้มหรือว่าเงินทุนจากต่างชาติที่ไหลมาล็อตนี้แน่นอนว่ามันก็เป็นหนึ่งความหวังที่หลายๆคนมองว่าต่อจากนี้เนี่ยตลาดมันน่าจะเริ่มมีข่าวดีอะไรบ้างแล้วหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้เขาก็ขายมาแบบต่อเนื่องมากๆเลยตรงนี้คุณทรงกลดมองยังไงคะเขาเข้ามาพื้นฐานเราแข็งแกร่งแล้วเหรอคะ
คือในในเชิงของพื้นฐานเนี่ยต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับใน
ค่ะ
ผลกระทบจากโควิดนะฮะเพราะว่าเรามีเรื่องส่งออกและท่องเที่ยวซึ่งเป็น
อืม
คีย์หลักในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจบ้านเรานะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าราคาหุ้น
ค่ะ
ในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมันลงปรับ ปรับลงมาเยอะมากเยอะกว่าภูมิภาคนั้นการที่หุ้นบ้านเราเนี่ยปรับขึ้นมา สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยถามว่าเยอะไหมถ้าเทียบกับต่างประเทศที่ปรับขึ้นเนี่ยผมว่าก็ยังไม่เยอะอยู่ดีนะครับแล้วราคาหุ้น ปัจจุบันเนี่ยหลายๆกลุ่มนะครับอยู่ระดับล่างเลยคือเรียกว่า deep valuation เพราะมันเป็นมันเป็นจึงเป็นเหตุว่า พอมีเรื่องของ โควัคซีน นะครับมันก็เลยทำให้ คนเนี่ยเริ่ม คิด ที่จะโรเตทการลงทุนใหม่ คือสลับเปลี่ยนกลุ่มใหม่เพราะว่าถ้าเกิดว่า
อืม
วัคซีนมันมาได้เร็วกว่าที่คาดจริงๆตรงนี้เนี่ยเขาจะซื้อไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยราคานี้คือเป็นราคาที่ผมคิดว่าไม่ได้แพงในสายตาของต่างประเทศไม่ใช่กับต่างประเทศด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วช่วงนี้คุณทรงกลดมีคำแนะนำนักลงทุนยังไงคะในสถานการณ์แบบนี้
คือคือผมยังมองว่า วันนี้เนี่ยเรื่องของโฟลน่าจะคงเป็นประเด็นที่มีความต่อเนื่องนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ต้องบอกว่าสังเกตจากตลาด หุ้นต่างประเทศเองเนี่ย วันในต่างประเทศเองก็ยัง
อืม
มีการ ขนเม็ดเงินเข้ามาลงทุนในภูมิภาคไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวต้องยอมรับว่า ไม่ใช่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ยังคงมีอยู่นะครับแล้วผมคิดว่าพื้นฐานของตลาดหุ้นไทยจริงๆก็ยังถือว่าดีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้ผลประกอบการไตรมาสที่สามออกสามออกมาเนี่ยก็ถือว่า ดีนะครับดีกว่านักวิเคราะห์คาดด้วยซ้ำประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แม้กระทั่ง จี ดี พี นะครับก็จะเห็นภาพนะครับว่าทางกระทรวงพาณิชย์ก็มีการปรับ เพิ่ม จี ดี พี ขึ้นมานะครับจากที่ติดลบกันแบบ เยอะๆเนี่ยมันก็เริ่มลดน้อยลงซึ่งวันนี้แบงก์ชาติประชุมเนี่ยก็ไม่แน่นะครับทางชาติอาจจะมีมองในเชิงบวกกับตลาดเศรษฐกิจไทยมากขึ้นนั่นหมายความว่าเราผ่าน
อืม ค่ะ
bottom ละ
อื
นะครับ
ม ก็คือต้องต้องดูในเรื่องนี้ประกอบด้วยอ่าแน่นอนตอนนี้เราเห็นหลายที่เนี่ยปรับเพิ่มคาดการณ์ภาพรวมคือแม้มันจะติดลบแต่มันก็ติดลบน้อยกว่าที่มีการประเมินกันไว้อ่ะ
น้อยลง ใช่ครับ
แล้วแบบนี้ถ้าเรามองเข้ามาในในตัวหุ้นอย่างกลุ่มแบงก์เองก่อนหน้านี้มีข่าวดีเรื่องจ่ายเงินปันผลได้ก็ขึ้นมาสักประมาณหนึ่งแล้วแต่วันนี้พอตลาดลงก็ลงไปด้วยในแง่ของตัวหุ้นหรือการเลือกหุ้นสำหรับคนที่อ่ะมองว่าณตอนนี้มันก็ยังคงน่าสนใจอยู่แหละในการที่จะเลือกลงทุนแต่อาจจะต้องเลือกเป็นเป็นรายตัวหรือราย sector ไปไหมคะ timing แบบนี้
ครับผมก็คงต้องเลือกเป็นราย sector รายตัวไป
อืม
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยกลุ่มที่น่าสนใจ
ค่ะ
นะครับ ถ้าเกิดว่าวัคซีนมันมาจริงแล้วเร็วกว่าที่คาดเนี่ยกลุ่มพลังงานจะมาก่อนกลุ่ม Energy แล้วกลุ่มถัดมาก็คือกลุ่ม Finance
ค่ะ
นะครับกลุ่มแบงก์นั่นแหละนะครับซึ่งเพราะว่าละแบงก์เนี่ยราคาเนี่ยยังคงต้องบอกว่าถูกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในการซื้อช่วงนี้ก็ยังถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ
อืม ค่ะ
มันอาจจะมีบางวันวันที่มีการ take profit ธรรมดาเพราะว่าบางทีเวลาตลาดหุ้นขึ้นแรงมันก็จะมี take ลงมาแต่อย่าไปผมคิดว่าอย่าไป ตกใจขนาดนั้นนะครับ
อืม
ซึ่งเราก็จะเห็นว่าวันนี้เราเกิดเมื่อคืนเราเกิดปัญหาการเมือง ความรุนแรงเกิดขึ้นแต่ว่าตลาดหุ้นบ้านเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปรับตัวลงอะไรไปมากมายนั่นแสดงว่าตลาดหุ้นเนี่ยก็รับรู้ในสิ่งที่ความไม่แน่นอนทางการเมืองเข้าไปด้วยเช่นกันนะครับแล้วผมคิดว่าถ้าจะหลีกเลี่ยงการเมืองก็คือ global play ก็คือหุ้นกลุ่มพวกพลังงานไฟฟ้าอะไรพวกนี้ผมว่าเซฟนะครับ
ค่ะ อ่าโอเคได้คุณทรงกลดวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคำแนะนำนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็อย่าตกใจเกินไปซึ่งตลาดหุ้นไทยก็ดูจะไม่ได้ตกใจมากเลยนะคุณผู้ชมลงไปนิดหน่อยเท่านั้นเองตอนนี้ก็เริ่มมีแรงซื้อกลับมาแล้วด้วยวอลลุ่มการซื้อขายก็ถือว่ายังคงคึกคักอยู่นะคะช่วงนี้ถ้าถามว่าคุณทรงกลดแนะนำเป็นตัวอะไรก็อาจจะเลือกเป็น global play ไปก่อนสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกว่าเออไม่อยากเอาใจไปผูกไว้กับความไม่แน่นอนนะคะ global play ก็เริ่มมาวันนี้อย่างกลุ่มพลังงานเองก็บวกได้เช่นกันค่ะนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันในหุ้นเด็ดรอบวันประจำวันนี้ค่ะ